สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าฉลามยักษ์นี่ครับฉลามยักษ์โอ้โหฉลามนี่ส่องไฟก็ส่องไฟก็ส่องไฟนี่ส่องไฟเอออ้าวนี่ปากส่องไฟนะครับฉลามอ้าวครับเจ้าลิงชิมแปนซีเน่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  อ้าวอะไรอีกครับ มีหมูโอ้หมูมาแล้วหมูมาแล้วหมูวิ่งชนครับหมูวิ่งชนแน่อ๋อหมูไปเน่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 อ่าอะไรอีกครับเจ้ากระรอก อ๋อมีอะไรอีกครับอ๋อมีหมูตัวใหญ่ครับหมูตัวใหญ่ตัวนี้เอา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 เน่ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ครับฉายแสงนะครับฉายแสงเน่อ๋อหมา Pikachu เน่มาเลยครับอ๋อโอ้ อ๋อนี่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 โอ้โหตัวนี้เห่าแรงมากเห่าแรงมากเอออ๋อเน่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 เออคอง King Kong อ๋อเน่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 อ่ามีเจ้าโอลาฟ อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย.